พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาพระราชทานพวงมาลาประธานพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพสิบตำรวจเอกอนุสรณ์นุ่นปานผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจักวะอำเภอรามันจังหวัดยะลาณศาลาตั้งบำเพ็ญกุศลศพวัดเมืองยะลาพระอารามหลวงอำเภอเมืองยะลาโดยมีพลตำรวจโทรณศิลป์ผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองเพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัวร่วมในพิธี สำหรับสิบตำรวจเอกอนุสรณ์นุ่นปานเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่จากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดป้ายบอมใส่จุดบริการประชาชนตะโลหะลอตำบลจวะอำเภอรามันเหตุเกิดเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาการได้รับพระราชทานในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวนุ่นปานอย่างหาที่สุดมิได้